พระอาจารย์สมคิดศิลคุตโตวัดเขาค้อพัฒนารามตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าวัดเขาค้อพัฒนารามเตรียมจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าพร้อมทั้งอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณวีรชนในสมรภูมิเขาค้อโดยกิจกรรมดังกล่าวจะมีขึ้นระหว่างวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรวมสิบห้าวันโดยพิธีจะมีตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ในช่วงเช้าเวลา หกนาฬิกาจะเป็นพิธีตัดปล่อยผมเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพิธีเวียนประทักษิณรอบอุโบสถเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ที่จะเข้าบรรพชาขอขมาผู้ปกครองและในเวลา เก้านาฬิกาพิธีบรรพชาอุปสมบทพระอาจารย์สมคิดเปิดเผยต่อว่าหลังจากการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วในแต่ละวันก็จะมีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเจริญจิตภาวนา รวมทั้งมีการธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆในพื้นที่อำเภอเขาค้อโดยเฉพาะที่บริเวณอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อเพื่อเป็นการฝึกจิตและอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณวีรชนเหล่านั้นรวมทั้งดวงวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายนอกจากวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้นแล้วการบรรพชาอุปสมบทดังกล่าวเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเป็นการขัดเกลาจิตใจฝึกจิตให้มีความเข้มแข็งมีสติเมื่อลาสิกขาไปแล้วก็สามารถนำหลักธรรมคำสั่งสอนดังกล่าวไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนั้นจึงขอเชิญท่านที่สนใจเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทในโครงการดังกล่าวโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรับสมัครแต่วันนี้เป็นต้นไปสมัครได้ที่วัดเขาค้อพัฒนารามตำบลเขาค้ออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์หรือโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด สอง และนอกจากนั้นท่านใดที่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพหรือร่วมทำบุญถวายภัตตาหารน้ำปานะสามารถติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่กล่าวมาข้างต้น